ครับผมเพื่อนๆครับก็คลิปนี้ก็จะมาตอบคำถามเพื่อนๆนะครับที่เพื่อนๆถามเข้ามาว่า อ่า น้ำหนัก น้ำหนักพ่วงมันกดไปที่ล้อหน้า นะครับหรือว่าด้านหน้าของพ่วงมากเกินไป นะครับเพื่อนๆนะครับ อ่า เราจะมีวิธีการแก้ไขอย่างไรนะครับเพื่อนๆ นะครับก็นะครับเป็นคำถามคำถามหนึ่งที่เพื่อนๆ เอฟ ซี ถามกันเข้ามานะครับ อ่ากรณีที่นะครับเพื่อนๆถามเข้ามานั้นนะครับเพื่อนๆก็ อ่า ว่าง่ายๆว่า บางครั้งบางทีนะครับการวางตำแหน่งของพ่วงข้าง นะครับการวางตำแหน่งของพ่วงข้างหรือว่า ขนาดของพ่วงข้างที่เราไปซื้อมานะครับหรือว่าเราต่อมาเองนะครับเพื่อนๆมันบางทีนะครับตัวพ่วงมันอาจจะยาวมาด้านหน้า นะครับตัวพ่วงมันอาจจะยาวมาด้านหน้าเยอะเกินไปนะครับก็เลยมีผลทำให้น้ำหนักกดมาที่ด้านหน้านะครับ อ่า แต่คำว่าน้ำหนักกดมาที่ด้านหน้านั้นนะครับเพื่อนๆนะครับมันก็มี ข้อน่าสงสัยอยู่อย่างหนึ่งนะครับมันไปเกี่ยวพันกันกับคำถามที่สองนะครับที่เพื่อนๆถามเข้ามานะครับก็คือ การวางตำแหน่งล้อพ่วงนะครับเพื่อนๆนะครับ การวางตำแหน่งล้อพ่วงนะครับ อ่าควรที่จะวางอยู่ในตำแหน่งไหนนะครับเพื่อนๆนะครับนี่ล้อพ่วงข้างนี่นะครับ อ่า การวางตำแหน่งของล้อพ่วงข้างนะครับเพื่อนๆการวางตำแหน่งของล้อพ่วงข้าง นะครับย่อมมีผลต่อน้ำหนักกดด้านหน้าของตัวพ่วงนะครับ อ่ามันมีผลอย่างไรนะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับ อ่ามีคำถามที่ถามเข้ามานะครับว่า อ่า ให้ทำอ่าไม่ใช่สิไม่ใช่ว่าให้ทำหรอกมีเพื่อนๆถามเข้ามาว่า อ่าผมไปเห็นหลายๆหลายๆอาจารย์เขาพาให้พาทำก็คือเอาล้อพ่วงนะครับมาตรงกันกับล้อหลังนะครับ อ่าพอ พอล้อพ่วงมาตรงกันกับล้อหลังนะครับปัญหาที่จะตามมานะครับเพื่อนๆมันก็มีอีกเยอะนะครับเพื่อนๆนะครับอ่าอยากให้เพื่อนๆสังเกตดูนะครับว่าถ้าสมมุติว่าล้อ ล้อของตัวพ่วงนะครับขยับมาอีกนะครับ อ่ะขยับมาอยู่ประมาณนี้นะครับตรงตรงเพลาล้อนะครับตรงเพลาล้อนะครับขยับมาอยู่ประมาณนี้มันจะตรงกันกับเพลาล้อหลังถูกต้องไหม นะครับ แล้วนะครับ จุดรับน้ำหนักจุดน้ำหนักตกของตัวพ่วง นะครับมันจะตกไปตรงไปที่ตรงไหน นะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตดูนะครับ ถ้าล้อพ่วงมันขยับไปอยู่ข้างหลัง น้ำหนักมันตกหูโช้ค นั่นหมายความว่าถ้าล้อพ่วงขยับไปอยู่ข้างหลัง โช้คมันก็ต้องขยับไปอยู่ข้างหลังถูกต้องไหม นะครับ อ่า พอโช้คขยับไปอยู่ข้างหลังนะครับ ก็ดูสินะครับ พ่วงยาวเฟื้อยขนาดนี้นะครับเพื่อนๆ พ่วงยาวเฟื้อยขนาดนี้จะเอา จะเอาจุดไหนมารับน้ำหนักช่วยนะครับ มุมด้านหน้าซ้าย นะครับเพื่อนๆนะครับ ดังนั้น ผลที่ตามมาก็คือถ้าล้อพ่วงย้ายไปอยู่ข้างหลังมากเกินไปนะครับ ถ้าล้อพ่วงย้ายไปอยู่ข้างหลังมากเกินไปนะครับ ผลที่จะตามมาก็คือในช่วงหน้าเนี่ย ช่วงต่อมาจากล้อเนี่ยไม่มีจุดรับน้ำหนักเลยนะครับ ฝั่งซ้ายของตัวพ่วง นะครับ มันก็เลยอ่าเกิดคำถามต่อมา ผมสงสัยณจงจุดนี้นะ คำถามที่ถามเพื่อนๆถามต่อมาก็คือ อ่าน้ำหนักมันกดหน้าพ่วงเยอะนะครับ เราจะแก้ยังไงนี่แหละนะครับ ปัญหามันอยู่ตรงนี้เลย นะครับ เพราะว่าตัวพ่วงนะครับ ช่วงหน้าซ้ายเนี่ยมันไม่มีจุดที่จะมารับน้ำหนักเลยนะครับ ซึ่งไม่เหมือนข้างขวา ข้างขวายังมีตัวรถมารับใช่ไหม ข้างขวายังมีตัวรถมารับ มีโช้คหน้ารถมารับ นะครับ ถ้าเราย้ายล้อพ่วงไปอยู่ข้างหลังแน่นอนครับ เกินกึ่งหนึ่งของตัวพ่วงไม่มีจุดรับน้ำหนักเลยนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งซ้ายของตัวพ่วง นะครับ มันก็จะมีผลนะครับทำให้หน้าซ้ายมันต่ำนะครับ เวลาเอาของขึ้นเอาอะไรขึ้น น้ำหนักมันก็จะกดหน้าซ้าย นะครับ ก็ก็ย้อนกลับไปในคลิป คลิปในคลิปที่สองใน คลิปที่ผมพาเพื่อนๆทำการ ในคลิปที่สอง นะครับ ผม ได้พูดถึงในช่วงที่ว่าทำการต่อพ่วงนะครับ ผมก็ได้บอกไปแล้วว่า ให้พยายามเชิดมุมหน้าซ้ายของตัวพ่วงขึ้นนะครับ เพราะ เพราะว่าไอ้มุมหน้าซ้ายของตัวพ่วงมันไม่มีจุดรับน้ำหนักไง นะครับ จุดซ้ายของตัวพ่วง ไม่มีจุดมารองรับน้ำหนักเลย เพราะว่าน้ำหนักมันไปตกที่หูโช้คถูกต้องไหม ตกหูโช้คลงหูโช้คล่างนะครับ แล้วก็ลงไปที่เพลาล้อนะครับเพื่อนๆ ลงไปที่ล้อยางนะครับ ฝั่งนี้นะครับ จากหูโช้คมาตรงนี้นะครับ ไม่มีจุดรับน้ำหนักเลยนะครับเพื่อนๆ นะครับ มันก็เลยทำให้น้ำหนักตกมาที่ด้านซ้ายของตัวพ่วงนะครับเพื่อนๆ นะครับ ดังนั้นนะครับคำแนะนำของผมก็คือ นะครับ ให้พยายามขยับล้อพ่วงมาด้านหน้าสักนิดนึงนะครับ ให้พยายามขยับล้อพ่วงมาทางด้านหน้านิดนึงเพื่อเฉลี่ยมารองรับน้ำหนักฝั่งหน้าซ้ายด้วย นะครับ ถ้า ถ้าล้อ นะครับ ถ้าล้อของตัวพ่วงมันขยับไปอยู่ด้านหลังเกินไป เพื่อนๆคิดเอาเลยครับ ด้านหน้าซ้ายน้ำหนักมันจะลงตรงไหน นะครับเพื่อนๆนะครับ มันไม่มีจุดรับน้ำหนักเลยนะครับ นี่ก็คือปัญหาที่เพื่อนๆถามเข้ามานะครับว่า อ่า น้ำหนักตกหน้าเยอะเกินไปแก้ไขอย่างไรนะครับเพื่อนๆแล้วก็คำถามที่เกี่ยวพันกันก็คือ การวางตำแหน่งล้อพ่วงนะครับ ควรที่จะวางตรงกันกับล้อหลังไหมนะครับ ผมตอบให้ง่ายๆเลยนะครับ ถ้าคุณขยับล้อพ่วงไปอยู่ด้านหลังปั๊บ นะครับ ถ้าขยับล้อพ่วงไปอยู่ด้านหลังนะครับ ตรงกันกับ ตรงกันกับอ่า ล้อของตัวรถนะครับ ด้านหน้าของพ่วงเนี่ยมันจะมันจะรับน้ำหนักไม่ได้นะครับ มันจะรับน้ำหนักไม่ได้นะครับเพื่อนๆ แล้วปัญหาที่จะตามมาก็คือน้ำหนักมันกดมามุมซ้ายเยอะเกินไป เพราะว่าไม่มีโช้คมารับน้ำหนักนะครับ แต่ฝั่งขวามันมีโช้คของตัวรถรับน้ำหนักอยู่แล้วไง นะครับเพื่อนๆนะครับ ดังนั้นให้ขยับ นะครับ ให้ขยับ ชุด ล้อพ่วงมาด้านหน้านิดนึงนะครับเพื่อนๆ นะครับ แต่ก็ไม่ไม่ถึงกับขั้นตรงกลางนะครับเพื่อนๆไม่ถึงกับตรงกลางนะครับ ให้พยายามขยับมาด้านหน้านิดนึงนะครับ ก็เยื้องๆมาเกือบเกือบกลางนั่นแหละนะครับเพื่อนๆนะครับ เพื่อที่จะให้น้ำหนักมันไปตกที่ตัวโช้คนะครับ อ่าให้มันมาประคองมุมด้านหน้าซ้ายด้วยนะครับ มารองรับรับน้ำหนักด้านหน้าซ้ายด้วยนะครับเพื่อนๆ นะครับ อ่าอันนี้ก็ นะครับเป็นคำแนะนำนะครับ แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะ วางตำแหน่งตรงกันหรือไม่ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะครับเพื่อนๆ นะครับ แต่ที่แน่ๆผมก็เห็นหลายพ่วงนะที่เอาเข้ามาแก้ ไอ้ที่วางล้อหลังตรงกันนะนะครับ จุดยึดมันหักทั้งหมดเลยนะครับ ไม่รู้เป็นไรนะครับเพื่อนๆ นะครับ จุดยึดมันหักนะครับ เพราะว่า เพราะว่าอะไรรู้ไหมน้ำหนักมัน ล้อมันอยู่ตรงกันถูกต้องไหม เวลาน้ำหนักมันกดกดมุมนี้ พอน้ำหนักกดมุมนี้ปั๊บ นะครับ ไอ้ตรงนั้นมันก็จะฉีกนะครับ เพราะว่าน้ำหนักมันดึงมาฝั่งนี้ไง ไอ้ตัวนี้มันก็จะฉีก ไอ้จุดท้ายมันก็จะฉีกนะครับ มันฉีกทั้งสามจุดเลยนะครับ ที่ยึดไว้คันที่ผมแก้แก้งานไปล่าสุดนะครับ ผมก็ต้องมาทำการ หาวิธี ทำจุดยึดใหม่ โดยการขยับตัวพ่วงมาด้านหน้า แล้วก็ทำจุดยึดใหม่นะครับเพื่อนๆนะครับ เพราะว่าผมเห็นอยู่ เพราะว่าน้ำหนักกดลงตรงนี้นะครับ น้ำหนักมุมนี้จะมีผลต่อมุมโน้นนะครับเพื่อนๆน้ำหนักมุมนี้นะครับ มุมซ้ายหน้าซ้ายมีผลต่อมุมหลัง หลังขวานะครับ ถ้าน้ำหนักกดลงปั๊บมันดึงมันดึงไง มันดึงมันล้างมาฝั่งนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ไอจุดยึดอ่ะมันจะหักเลยนะครับเพื่อนๆถ้ายึดไม่ดีหักแน่นอนนะครับเพื่อนๆเพราะว่ามันไม่มีจุดมารับน้ำหนักฝั่งทางด้านหน้า นะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ สำหรับเพื่อนๆที่ถามเข้ามานะครับว่า น้ำหนักมันตกหน้าพ่วงเยอะเกินไปนะครับแก้ไขอย่างไรก็ให้พยายามขยับ ล้อพ่วงมาฝั่งด้านหน้าสักนิดนึงนะครับเพื่อนๆถ้า อ่ารถคันไหนสไลด์นะครับสไลด์รูตรงนี้ได้ นะครับสไลด์รูตรงนี้ได้ก็สไลด์แล้วก็ขยับ ล้อมานะครับถ้าขยับมาได้นะ นะครับมันก็จะมารับน้ำหนัก มาช่วยรับน้ำหนักฝั่งทางด้านหน้าของตัวพ่วงสักนิดหนึ่ง นะครับเพื่อนๆนะครับก็ นี่แหละนะครับก็เป็นแนวทางนะครับมาฝากเพื่อนๆครับก็เอาไปพิจารณาดู ทั้งหมดทั้งมวลก็ขึ้นอยู่กับหน้างานอยู่กับ เพื่อนๆว่าจะชอบแบบไหนนะครับจะชอบล้อหลังตรงกันก็ นะครับถ้าเพื่อนๆชอบล้อหลังตรงกันเพื่อนๆก็ต้อง ยอมรับกับปัญหาที่จะเกิดขึ้นก็คือน้ำหนักมันกดหน้าซ้ายพ่วงนะครับเพื่อนๆนะครับถ้าเพื่อนๆเชิดหน้าซ้ายสูงไว้นะครับเวลาใส่ของลงปั๊บ น้ำหนักกดหน้าซ้ายพ่วงนู่นไอ้ล้อหลังรถนู่นมันจะยก นะครับเพื่อนๆเชื่อไหมล่ะนะครับถ้าผมขย่มเนี่ยผมจะขย่มเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม มันจะดึงมันจะดึงตัวรถมาฝั่งนี้หมดเลยมันจะโยนตัวฝาฝั่งนี้หมดเลย นะครับเพื่อนๆท้ายหลังพ่วงนะครับ ท้ายตัวรถนะครับมันจะมีผลกันมีผลพ่วงกันนะครับเพื่อนๆเอาก็พิจารณาเอานะครับผมก็แนะนำให้ได้เพียงเท่านี้ นะครับเพื่อนๆนะครับคลิปนี้ก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ